สวัสดีค่ะ ชื่อน้องพิมพ์นะคะ สาวไทยใหญ่ค่ะมาจากประเทศเมียนมาค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับบริษัทแซฟ888 อยู่ภายใต้ PD The Pink ออนไลน์ ปัจจุบันก็เป็นตำแหน่ง Blue Diamond ค่ะ เมื่อก่อนน้องพิมพ์ก็จากประเทศเมียนมาแล้วก็เดินทางมาที่ประเทศไทยมาทำงานลูกจ้างทั่วไปค่ะ หลังจากนั้นน้องพิมพ์เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วทำงานหนักไม่ไล่ เจ้านายก็ไม่จ้างก็ไล่ หลังจากนั้นตัดสินใจไปอยู่ที่เชียงใหม่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟวันละ180 บาทค่ะ ลำบากค่ะ เพราะว่าวันละ180 บาทแล้วก็ต้องนั่งเหมือนแบบว่าทำงานกลางคืนแบบนี้ก็ยุงกัดตัวร้อนไม่สบายก็จำเป็นต้องไปอ่ะถ้าไม่ไปก็จะไม่ได้180 บาทแบบนี้ค่ะ คนมันเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงน้องพิมพ์คิดว่าถ้าน้องพิมพ์กลับไปที่พม่าแล้ว น้องพิมพ์จะนอนติดเตียงแล้วก็เท่ากับว่าเป็นคนขี้แพ้แบบนี้น้องพิมพ์ก็ไม่ยอมค่ะ ยังไงน้องพิมพ์ก็ค้นหางานอะไรสักอย่างที่จะทำให้น้องพิมพ์เหมือนแบบว่าไม่ต้องเอามือทำงานก็ได้ขอเพียงแค่เอาปากทำก็ได้ประมาณนี้น้องพิมพ์ก็ค้นหาค่ะ คนที่มาเปิดโอกาสทำให้น้องพิมพ์รู้จักบริษัทแซฟ888 ก็คือโค้ช AA เกกจรค่ะ แต่คนที่มาสปอนเซอร์น้องพิมพ์ก็คือคุณเล็กรับพิพัฒน์ค่ะ ตอนนั้นน้องพิมพ์ก็เข้ามาเพราะว่าน้องพิมพ์ประทับใจสินค้าน้ำมันงาลำอยู่แล้วไง เพราะว่าน้องพิมพ์เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหมอบอกว่าน้องพิมพ์จะเป็นอัมพฤกษ์ชั่วคราวหลังจากน้องพิมพ์มีโอกาสทานน้ำมันงาลำไป8 วันประมาณนี้ทำให้น้องพิมพ์หายก็เลยให้น้องพิมพ์คิดว่าน้องพิมพ์ทานยังหายเลย ถ้าคนอื่นทานก็ต้องหายสิเพราะว่าตอนนี้คนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอัมพฤกษ์อัมพาตเยอะแค่ไหนเนี่ยน้องพิมพ์ก็เลยเปิดใจแล้วก็เข้ามาทำมาเรียนรู้ค่ะ เป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ เพราะวันนี้น้องพิมพ์ไม่เคยนึกถึงตัวเองค่ะ วันนี้ถ้าน้องพิมพ์ทำเพื่อตัวเองอะน้องพิมพ์จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ค่ะ อยู่ไม่ว่านไปแบบนี้วันๆก็ได้ค่ะ แต่เพราะว่าคนที่รอน้องพิมพ์คุณแม่ก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วก็ลูกก็มี2 คนน้องพิมพ์เป็นเสาหลักของในว่านค่ะทำให้น้องพิมพ์ค้นหาเป้าหมายชัดเจนว่าน้องพิมพ์ทำเพื่อใครทำไปทำไม แล้วก็ตัดสินใจไม่กล้าล้อเล่นกับชีวิต แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงมาวันนี้ค่ะ แรงบันดาลใจของน้องพิมพ์ก็คือคุณแม่แล้วก็ลูกสองคนแล้วก็พี่น้องทุกคนค่ะวันนี้ อันนี้ก็อันดับแรกแล้วก็อันดับที่สองก็เป็นชาวไทยใหญ่ทุกคนค่ะเพราะว่าน้องพิมพ์เคยมีความฝันว่าอยากจะทำให้พี่น้องชาวไทยใหญ่ทุกคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจน้องพิมพ์แล้วไม่อยากให้น้องพิมพ์หยุดทำงานแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ คือคุณเล็กรับพีพัฒน์ค่ะเพราะว่าคุณเล็กเป็นคนที่มาสปอนเซอร์น้องพิมพ์แล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่คนนี้สอนน้องพิมพ์ค่ะ ให้รักพ่อแม่ให้รักพี่น้องอะไรประมาณนี้พี่เล็กจะเป็นคนสอนนี่ก็คือไอดอลของน้องพิมพ์ค่ะน้องพิมพ์ทำตามทุกอย่างค่ะ เป้าหมายหลังจากนี้ตอนนี้น้องพิมพ์สร้างบ้านให้น้องชายให้เสร็จค่ะแล้วก็กำลังหลังจากสร้างบ้านให้น้องชายเสร็จแล้วก็จะผูกวัดแบบที่แม่เวลาเข้าพรรษาแบบนี้ไปนอนแบบนี้จะสร้างอันนี้ค่ะแล้วก็เสี่ยงเรือนนี้น้องพิมพ์ก็โฟกัสไว้ จะจบถ้าสำหรับตำแหน่งก็ Crown Diamond ค่ะแต่ถ้าอย่างน้อยโหลนก็ Black Diamond แน่นอนค่ะ ค่ะวันนี้น้องพิมพ์ก็อยากจะฝาก ถึงทุกคนที่มองหาโอกาสอยู่นะคะทั้งพี่น้องคนไทยแล้วก็ทั้งชาวไทยใหญ่เลยค่ะ ถ้าวันนี้มองหาโอกาสแล้วอยากจะมาร่วมงานอยากจะทำงานอะไรสักอย่างให้มีรายได้แบบน้องพิมพ์แบบนี้ค่ะอยากจะให้ทุกคนมองหางานเหมือนแบบว่าบริษัทแซฟ888แล้วก็อยู่ภายใต้ PD The Pink ออนไลน์ถ้ามาทำกับน้องพิมพ์น้องพิมพ์ยินดีต้อนรับแล้วก็รับประกันว่าน้องพิมพ์จะสามารถทำให้พี่ๆน้องๆทุกคนประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ